หมู่พราหมณ์กล่าวนมัสการพระอิศวรผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล เป็นปฐมบทก่อนเลิกขบวนแห่นางดาน คือเวลาช่วงโพล้เพล้ ยามนกกากลับคืนรัง สิ้นแสงพระอาทิตย์ ความมืดยามราตรีเข้าปกคลุม ขบวนแห่นางดานมหาสงกรานต์นครศรีธรรมราช ประกอบด้วยกระดานสามแผ่น สลักรูปพระจันทร์ พระอาทิตย์บนแผ่นแรก พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา ทั้งสามแผ่นประดิษฐานบนเสลี่ยง พร้อมเครื่องสักการะออกแห่แหนไปตามเส้นทาง มีเพียงแสงสว่างจากท่อนขี้ใต้เท่านั้น พิธีกรรมแห่นางดาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมบรรพบุรุษเชื้อสายพราหมณ์และชาวเมืองนครศรีธรรมราช สืบเนื่องจากพราหมณ์มีความรุ่งเรืองมาก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาถึงคาบสมุทรทะเลใต้ ปัจจุบันวัฒนธรรมนางดานดูเหมือนจะหลงเหลืออยู่เพียงที่เดียวในประเทศไทยแล้ว หรือที่เดียวในโลกก็ว่าได้